Good morning สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนี้ราคาที่โค้ชส่งให้ถึง TP เป๊ะปังอรังเวอร์ถึง TP นะคะ TP ที่3745 3748 3751นะคะ แล้วก็3758นะคะ ยังไม่ถึง59นะ แต่คิดว่ารอบนี้น่าจะกลับขึ้นไปถึงนะคะสำหรับโค้ชก็คือมองมุมเดิมนะ นะคะกราฟลงมาโซนเนี้ย ก็คือ follow buy นั่นเองนะคะโค้ช follow buy นะคะ ก็คือมาราคาย่านนี้ก็คือ buy ทั้งหมด เนาะ ยก low แล้วด้วยนะคะยก low แล้ว นะคะ ก็คือโซนนี้แหละ 37 38 40อะไรตรงเนี้ยค่ะนะคะ ก็คือถ้ากราฟเบรกเนาะกราฟเบรกได้ปุ๊บก็ ไปต่อไม่รอนะจ๊ะ เบรกนะคะเบรก41 42ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรก41 42ได้เนาะ ตรงนี้ก็คือไปแล้วนะคะ ไปไม่หันหลังกลับแล้ว ก็ สำหรับโค้ชนะคะ มองว่ากราฟหน้ามีโอกาสขึ้นนะคะ ก็ follow buy นะจ๊ะโค้ชสำหรับโค้ชคือโค้ช follow buy นะคะ นะคะกราฟก็ <coughs> ขึ้นไปรอบนี้มีโอกาสที่จะผ่านนะคะ ที่จะผ่าน high เก่าเนาะแล้วก็ไป TP ที่ high ที่สองนะคะ59 60 63 67อะไรตรงเนี้ยค่ะนะคะก็มีโอกาสที่จะผ่านไปนะคะแล้วก็ไปทำ new high เนาะ <coughs> สำหรับโค้ชมองขึ้นนะคะ follow buy เหมือนเดิมเลย นะจ๊ะ โอเค ก็วันนี้เริ่มกราฟเริ่มดูง่ายแล้วนะกราฟเริ่มดูง่ายแล้วนะคะ ง่ายยังไงเดี๋ยวโค้ชพาไปดูนะคะอะตรงนี้นะคะ37 38 39 40คือราคา follow buy ที่โค้ชมองนะคะ แล้วก็อีกราคาลึกๆที่กราฟมีโอกาสที่จะเหวี่ยงนะคะ ที่จะเหวี่ยงลงมาก็คือ 33 32 28 29 27นะคะ ถ้าเกิดเหวี่ยงมาก็จะช้อนนะก็คือจะช้อน buy ย่านนี้ นะคะช้อน buy ย่านนี้นะคะ แต่ถ้ากราฟไม่เหวี่ยงแต่ดันแบบซอยอยู่แถวนี้แล้ว breakout ได้ก็คือราคาย่านนี้ก็คือเป็นราคา buy อีกหนึ่งชุดนะคะ ที่คิดว่าอาจจะกลัวไม่ทันรถหรือว่าตกรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คือถ้าเกิด ซอยอยู่อย่างเงี้ยแล้วทำการ breakout ได้ก็คือไปเลยนะคะ breakout นะคะ ซอยซอยซอย breakout retest แล้วก็ไปนะคะ ราคาที่ควรจะต้องไปถึงก็เหมือนเดิมนะคะ ราคา high เก่านี่แหละนะคะ ถึง 55 56 แต่มันจะมีราคาที่ จากวัดสถิติแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันจะต้องขึ้นไปนะคะ ก็คือ3 759 3762 3765 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกราคา 65 ไปนะคะ ก็จะไปเจอกันที่ 7476 แล้วก็ 80 แล้วก็ 84 นะคะ นั่นคือเป็นเรื่องระยะไกลเนาะอะทีนี้ มาดูตรงนี้ค่ะสำคัญนะคะ โครงสร้างนะโครงสร้างตรงนี้ก็สำคัญนะ ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาอย่างที่โค้ชบอกอะ่ะก็คือลงมาถึง 20 21 โค้ชก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมาแล้วขึ้นไปนะคะ แต่ทีนี้ราคาที่สำคัญก็คือราคาย่านย่าน60 แถวนี้แหละก็คือ high แถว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 60 61เนี้ย ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกขึ้นไปแล้วยืนตัวนะคะ มันเป็นสัญญาณที่บอกเราว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นไป 800 กว่าเลยนะคะ 813 835 นะคะ ระยะไกลไปจนถึง 900 นะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ไม่รู้นะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกได้ปุ๊บเนี่ย pattern นี้สำคัญเหมือนกันนะคะ pattern นี้จะเป็น pattern ที่แบบว่าบ่งบอกเลยว่าจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราดู time frame 15 เราจะเห็นชัดขึ้นนะคะ 3,813 14 15 นะคะ แล้วก็ 3,899 หรือ 3,900 กว่าๆนั่นเองนะคะ ก็ถ้าไปถึง 900 แล้วว่า 4,000 ไม่น่าจะพลาดเนาะ ถ้าเกิดว่าเบรกข้างบนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเบรกโครงสร้างข้างบนได้นะคะ โอเคเนาะ ก็คืนนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ1 ทุ่มที่เราจะมีนัดกันนะคะหนึ่งทุ่มทุ่มนิดๆทุ่มกว่าๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับเช้านี้สำหรับกลางวันนี้นะคะ กราฟ retest มาแถวแถว40 39 37หรือว่า33 32 29 27เนี้ยโค้ชจะช้อนนะคะ ช้อน buy เก็บ buy เก็บนะคะ เพราะว่าปาณิธานของเราคือ300 500จุด อันนี้ขึ้นมา400จุดก็ได้กินแล้วเห็นปะอย่างเงี้ยไอเทลงมา38 37ตรงเนี้ย ถ้ากลับขึ้นไป300จุดก็โอเคแล้ว ใช่ไหมคะ เออ นะคะ ก็สำหรับโค้ชมองในมุมนี้นะ ถ้าเกิดว่ากราฟดีดลงมาถึงข้างล่างก็น่าจะได้27 29อะไรอย่างเงี้ย32 33ก็มีโอกาสที่จะถึงเหมือนกันนะคะ โอเคนะ แต่ถ้าตั้งลำตรงนี้ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็คือไปไม่ถึงแล้ว ถ้าตั้งลำแถวแถว37 38 39 40อะไรอย่างเงี้ย breakout ราคาย่านนี้ได้นะคะ ถ้า breakout ราคาย่านนี้ได้คือจบละ จบแล้วว่าจะเลือกทิศไหน จบแล้วว่าจะเลือกยังไงนะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แชร์มุมมองกันประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กดถูกใจนะคะ หรือว่า เขียนอะไรถึงกันได้อยากให้ทำมุมไหนอะไรยังไงนะคะ หรือว่าสงสัยอะไรนะคะซักถามกันมาได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ